สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย นี่ก็เดินทางมาแต่พะลานเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาส่งท้าวเมฆแล้วนะลุงแม่เนาะ มาส่งลูกชายแล้ว เป็นได๋มาฮอดเฮือนแล้ว หือ
มาฮอดเฮือนแล้วก็บ่ว่า
มาแต่ฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วยิ้มเยาะยิ้มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ยิ้มเลย ยิ้มเลย เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย กดแหน่ติ เมฆ สบายดีป้าลุงแหน่ลุง ลุงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลิ้นนำแม้ หลิ้นนำแม้ นี่ คิดฮอดหมอเมฆแล้ว เป็ดนี่คิดฮอดเมฆแล้ว
สั่งหลายเทื่อแล้วนำเขา บัดนี้มายกเลิก ว่าบ่มีเงินบ่
เมฆเอ้ย ลูกหล้าเนาะ ยิ้มแหน่กว่า ยิ้มแหน่ ยิ้มแหน่กว่า <laughs> อากาศหนาวเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวหนาวเนาะเมฆ เมฆหนาวบ่ลูกหล้า หือ หนาวใช่บ่ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ก็สิเป็นรอบๆบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเป็นแอ่งปลา อูแอ่งปลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดไก่ก็เกือสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มากับนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ลุยใส่เป็ดไก่เนาะพี่น้อง เกือเรียบร้อยเลยพี่น้อง ไก่ก็ตายมื้อละโตสองโตพี่น้อง จะเป็นย้อนหยัง ไก่น้อยนะ คืนก็ฝนตกบักแฮงเขาว่า เขาเจ้าว่าพี่น้องเนาะ ทั้งฝนทั้งลม นั่นเด้ หมากเล่น เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย ที่กาน้าเฮ็ดค้างไว้ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ในมันเป็นเอง ปูปลาก็เกือเรียบร้อย เชื่องๆ ปลูก อัปเดตแต่ละมื้อนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นข่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยอดอ่อนๆ นี่ เห็นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกอเด้อพี่น้อง แตกยอดเบิดแล้ว นี่ มะนาว มะนาวนี่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นดอกอยู่ หากบ่เป็นลูกเนาะ ใบมะกรูดเฮาก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหอมเสริมเด้อพี่น้องเด้อ สลัดเฮาก็งามส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่งามหลาย กอไผ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งเฮาก็ โอ้ มันบ่อยาก ขาดคนบริบัติละ เริ่มบ่อยากงามพี่น้องเอ้ย ผักสลัดบงใหม่นี่ หมากแตงเฮาก็เริ่มเบิดอายุขัยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นั่นนี่ แตงก็ตายไปตามกาลเวลานะพี่น้องเนาะ มะเอื้อนี่ ฟักทอง มันก็คูนใหม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่งามก็เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คูนมื้อวานซืนนี่เนาะ เป็นหนึ่งลูกนี่ก็เริ่มเป็นพี่น้อง สองลูก ฟักทองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นพริกเฮาก็งามอยู่พี่น้อง เจริญงอกงามอยู่ เป็นตะไคร้ ปลูกใหม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกได้ประมาณอาทิตย์แล้ว หมากเล่นเฮาก็ มะเขือเทศเนาะพี่น้อง ภาษาลาวสิเอิ้นหมากเล่น ภาษาไทยสิเอิ้นมะเขือเทศ กล้วยเฮาก็ต้อง ต้นนี้ตัดถิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเครือ 100 หวี ตาอ้นตัดถิ่มละโดนแล้ว ใบขี้มะกรูดเฮา ต้นนี้ก็ใหญ่เติบ กอไผ่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็กาน้าเอาใบไม้ใบอ้อยใส่อยู่ เอาแก๊สเอากระดาษใส่ เพื่อให้มันซุ่มพี่น้องเอ้ย เป็นต้นไม้มงคลเด้อพี่น้อง รอบๆเนาะ อันก็ตัดไปให้แม่เฒ่าน้อยพี่น้องเอ้ย แตกใหม่เนาะ โอเค ฝนตกมาคืนนี้คิดว่าแฮงเด้อพี่น้อง คิดว่าดินแถวนี้ซุ่มเบิด กล้วยพ่อเฒ่าวัน มะม่วงกำลังสิเป็นยอกเป็นยอดแล้ว มีแต่งัวมากัดพี่น้องเอ้ย บางคนไขตู้ก็บ่อัดเนาะพี่น้องเนาะ ไขตู้ฮั้วมันก็เลยฉวยโอกาสเข้ามากัด คือแบบนี้ตายถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย ซื้อตั้งแพงต้นหนึ่ง 100 200 แพงเติบเด้อ นี่คือแบบนี้กำลังป่งยอดก็มากัดใบเลย ตะกบนี่เนาะ เริ่มงามตะกบก็ มะละกอ หมากหุ่งเนาะพี่น้อง มันยังบ่ได้เป็นหมาก อันสิเป็นหุ่งผู้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นดอกมัน หุ่งผู้ แม่เพิ่นก็มาฮอดเฮือนก็อนามัยพี่น้อง ปัดกวาดเนาะ สบายดีพี่น้องเด้อเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ทำความสะอาดเด้อพี่น้อง อีหยังจื้นหยังทางนี้ หึ
จื้นอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
จื้นหยัง ถืกฝ่ามือบ่ <laughs> ฮะ คืนนี้ไปตี 1 ตี 2 บ่ได้นอนเด้อพี่น้องเด้อ ลุกมาหลิ้นนำพ่อ มืนตาขะม่องขะม่อง เห็นไปนอนบ่อนอื่น เห็นลูกบ่นอนกาน้าก็บ่ได้นอนเด้คืน จนให้ลูกนอนหลับพู้นล่ะ จั่งสิค่อยได้นอน ก็สิแนมเบิ่ง เพิ่นสิแนมเบิ่งทั่วห้องเลยพี่น้อง เอ้า มันบ่แม่นเฮือนเฮาติ สิคิดในใจเนาะ <laughs> แม่นบ่เมฆ หึ แม่นบ่ แม่นบ่บักหำ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง เนาะ นั่นล่ะเนาะ เนาะ ผีบ้าน้อยเนาะ เอาลาไปพี่น้อง พี่น้อง บ๊ายบาย